Welcome BACK to Channel 2026 สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะพาไปทำความรู้จักกับหนึ่งใน SUV ที่หลายคนกำลังจับตามองจากค่ายฮุนไดอย่าง Hyundai Tucson รุ่นปี 2026 ที่ตอนนี้เปิดตัวแล้ว และได้รับความสนใจจากหลายตลาดทั่วโลกรวมถึงประเทศไทย ด้วยถ้าพูดถึง Tucson หลายคนคงนึกถึงรถที่มีดีไซน์โดดเด่น ทันสมัย และเต็มไปด้วย เทคโนโลยีล้ำๆรุ่นใหม่นี้ก็ยังคงรักษาเอกลักษณ์นั้นไว้แต่ในขณะเดียวกัน ก็มาพร้อมการปรับโฉม และอัปเกรดหลายด้านที่ทำให้มันน่าสนใจมากขึ้นกว่าเดิม สิ่งแรกที่เห็นได้ชัดคือดีไซน์ภายนอก Hyundai Tucson 2026 ยังคงใช้เส้นสายที่คมชัด และไฟหน้าดีไซน์เฉพาะตัวที่เป็นเอกลักษณ์ของฮุนไดแต่มีการปรับรายละเอียด ให้ดูล้ำยุคและดุดันขึ้นกระจังหน้าใหม่ มีความกว้างและเชื่อมต่อกับไฟ DRL ที่เรียงตัวกันอย่างสวยงามดูแล้ว ให้ความรู้สึกเป็นรถ SUV ที่ทั้งทันสมัย และมีพลังรูปทรงด้านข้างมีความสปอร์ตมากขึ้นเส้นคมตั้งแต่ไฟหน้าลากยาวไปถึงท้ายรถ ช่วยเพิ่มความแข็งแกร่ง และปราดเปรียวล้ออัลลอยลายใหม่ ขนาดตั้งแต่ 18 ถึง 20 นิ้ว ช่วยเสริมบุคลิกพรีเมียมได้อย่างลงตัวด้านท้ายใช้ไฟ แบบเลดเต็มรูปแบบ และมีดีไซน์เชื่อมต่อทั้งสองฝั่ง ซึ่งทำให้รถดูหรูหราและแตกต่างจาก SUV คู่แข่งอย่างชัดเจน เมื่อก้าวเข้ามาภายในห้องโดยสาร Tucson 2026 ให้บรรยากาศที่หรูหรา และล้ำสมัยยิ่งขึ้นกว่ารุ่นก่อนการออกแบบคอนโซลกลางใหม่ ที่เน้นความเรียบง่ายแต่พรีเมียมหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่กว่า 12 นิ้ว พร้อมระบบสัมผัสที่ตอบสนองได้ดีรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพวงมาลัยทรงใหม่ พร้อมปุ่มควบคุมครบถ้วนเบาะนั่งถูกออกแบบใหม่ ให้กระชับ และนั่งสบายมากขึ้นวัสดุภายในใช้หนังสังเคราะห์คุณภาพสูง และมีการตกแต่งด้วยเส้นโครเมียม และแสงไฟ Ambient Light ที่สามารถปรับได้หลายเฉดสีทำให้ห้องโดยสารดูล้ำ และหรูหราณเวลาเดียวกัน พื้นที่ภายในยังคงเป็นจุดแข็งของ Tucson เพราะให้พื้นที่กว้างขวางทั้งตอนหน้าและตอนหลังเบาะหลังสามารถพับเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระได้มากขึ้น ซึ่งเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์ครอบครัวหรือคนที่ต้องการรถอเนกประสงค์ในชีวิตประจำวันระบบปรับอากาศแยกโซน และช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลังก็ถูกใส่ มาให้ครบถ้วนเพิ่มความสะดวกสบายในการเดินทาง ในด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย Hyundai Tucson 2026 ก็จัดเต็มเหมือนเช่นเคยไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยเบรกอัตโนมัติระบบเตือนรถออกนอกเลนพร้อมดึงกลับระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน อัตโนมัติ และกล้องรอบคันที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ในเมือง หรือถอยจอดในที่แคบนอกจากนี้ยังมีระบบตรวจจับจุดบอด และระบบช่วยเปลี่ยนเลนที่ทำงานได้อย่างแม่นยำ ซึ่งทั้งหมดนี้ทำให้ Tucson กลายเป็นหนึ่งใน SUV ที่ให้ความปลอดภัยระดับแนวหน้าในเซกเมนต์ ทางด้านขุมพลัง Hyundai จัดตัวเลือกไว้หลายแบบขึ้นอยู่กับตลาด โดยสำหรับประเทศไทยคาดว่าจะมีทั้งเครื่องยนต์เบนซิน 2.0 ลิตร เครื่องยนต์เทอร์โบ 1.6 ลิตร และอาจมีเวอร์ชันไฮบริดเข้ามาทำตลาดด้วยจุดเด่นของเครื่องยนต์เทอร์โบคือการตอบสนองที่ดีและประหยัดน้ำมันมากขึ้น ขณะที่รุ่นไฮบริดก็เน้นไปที่การขับขี่ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และการประหยัดเชื้อเพลิงในเมือง ซึ่งตรงกับความต้องการของผู้ใช้รถชาวไทย ที่ต้องเจอกับการจราจรหนาแน่นทุกวัน ในแง่สมรรถนะ Tucson รุ่นใหม่นี้มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 6-8 สปีดแล้ว แต่เครื่องยนต์ระบบช่วงล่างได้รับการปรับปรุงใหม่ ให้มีความนุ่มนวลแต่ยังคงเกาะถนนดีไม่ว่าจะขับในเมืองหรือออกต่างจังหวัดก็ให้ความมั่นใจระบบขับเคลื่อน4ล้อแทร็กก็ยังคงมีให้ในบางรุ่น ซึ่งเหมาะกับคนที่